สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ ชนวนเหตุต้นตอเนี่ยมาจากไสครับพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นคอมเมนต์นี้หรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่คอมเมนต์เนี่ยถึงขั้นบอกว่า ให้บอสบิ๊กระวังนะครับ ถ้าพูดมากพูดเยอะเนี่ย ระวังจะไม่ได้เจอลูกซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด ระวังสิบ่ได้เจอลูกซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ ถึงขั้นบอกแบบนี้เลยเหรอครับพี่น้องนะครับ ขนาดศาลเพิ่นตัดสินให้แล้วครับพี่น้องนะครับว่ายังไงบอสบิ๊กเนี่ยก็เป็นพ่อแท้ๆนะครับพี่น้อง แล้วก็แบ่งเวลาไปหาลูกได้นะครับพี่น้อง แล้วก็มีคนที่ใช้ชื่อนี้นะครับพี่น้อง บอกว่าพ่อครัวแสงทองซั่นพี่น้องนะครับ บอกว่าช่วยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้หยุดสมะแจะนะครับ ก็คือหยุดเว้าหลายนะพี่น้อง ด้วยครับนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้มาหาลูกนะครับซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดครับ เดี๋ยวสิบ่ได้มาหาลูกซั่นพี่น้องนะครับ หมายถึงหยังครับ หมายถึงว่าบ่ให้บอสบิ๊กไปหาลูกติครับ หรือว่าหมายถึงแบบใดครับพี่น้อง FC ของผู้ใหญ่บ้าน FC บอสบิ๊กเนี่ยถึงขั้นเดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเลดี้พรทิพย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็เอาไปโพสต์เลยนะครับพี่น้องนะครับ เลดี้พรทิพย์ก็โพสต์ว่าคนใช้แสงทองข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ คนนี้ก็บอกว่าฉันไม่เคยเม้ม วันนี้ขอปล่อยผ่านไม่ได้นะครับ กล้าพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ เป็นแค่พ่อบ้านเลวจริงๆนะครับ แบบนี้ต้องฟ้องอย่างเดียวค่ะนะครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านต้องคิดแล้วล่ะ ฟ้องศาลแบ่งลูกกันไปเลยจะได้จบซั่นพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่า มันจ่ายค่าเลี้ยงดูนำเขาอยู่ติ คือกล้าสั่งว่ามาขู่เขาแท้ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนนี้ก็บอกว่า เป็นแค่พ่อบ้านทำไมปากดีจังซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ป๊าด คือกล้าเว้าแบบซี้ แค่พ่อบ้านนะครับ คือกล้าเว้าว่าสิบ่ให้พ่อเนี่ยไปเจอลูกเพิ่น คือกล้าเว้าน้อซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า เอ้า คือกล้าออกมาเว้าแบบซี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าข่มขู่แล้วหนึ่งนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเจ้านายมันเสี้ยมซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้อง คนนี้ก็บอกว่าสงสารบอสบิ๊กมากเลยนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่านายขี้ข้าพลอยโจรนะครับ กินบนบ้านขี้รดบนหลังคานะครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าเก็บหลักฐานไว้ พังๆ สมชื่อละทีนี้ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ FC บอสบิ๊กเนี่ยโคตรเดือดเลยพี่น้อง เอาตรงๆ นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ครับพี่น้อง อีก็มาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย มันแม่นบ่พี่น้องนะครับ เอา ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตอีกรอบนึง หรือว่าบอสบิ๊กมีการโพสต์ใหม่เนี่ย เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง กดติดตามช่องไว้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ